น้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า ประโยชน์จากน้ำมันตับปลาคืออะไร ควรรับประทานแบบไหนนะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ น้ำมันปลากับน้ำมันตับปลา มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า มันแตกต่างกันยังไง มันให้ประโยชน์เหมือนกันไหม น้ำมันตับปลาสกัดจากตับของปลา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาค็อด ก็เลยจะเรียกว่า cod liver oil นะคะ ส่วนน้ำมันปลาจะสกัดจากหนัง เนื้อ ส่วนหัวหรือว่าส่วนหาง ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะคะ และในน้ำมันตับปลาเนี่ยจะมีสารที่สำคัญก็คือวิตามิน A กับวิตามิน D ซึ่งวิตามินทั้ง2ตัวนี้นะคะ ละลายได้ดีในไขมันค่ะ ส่วนในน้ำมันปลานะคะ จะมีกรดไขมันหรือว่า DHA แล้วก็โอเมก้า 3 ค่ะ วิตามิน A ในน้ำมันตับปลานะคะ จะมีส่วนสำคัญในการสร้างเยื่อบุผิว และก็กระดูก สร้างภูมิต้านทานของร่างกาย ช่วยในการมองเห็นโดยเฉพาะในที่มืด หรือว่าในที่ที่มีแสงสลัวนะคะ ในภาวะที่ขาดวิตามิน A เนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการแสดงทางผิวหนัง แล้วก็เยื่อบุตา โดยจะมีอาการเริ่มต้นที่ตานะคะ ได้แก่อาการตาบอดตอนกลางคืน และถ้าหากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ อาจทำให้ผู้ป่วยตาบอดถาวรได้ ส่วนวิตามินดีนะคะ มีบทบาทสำคัญในการช่วยในการดูดซึมแคลเซียม แล้วก็ฟอสฟอรัสค่ะ เพราะฉะนั้นวิตามินดีจึงมีบทบาทสำคัญนะคะ ในการช่วยสร้างกระดูกและฟัน ถ้าหากว่าขาดวิตามินดีนะคะ โดยเฉพาะในเด็กจะเกิดภาวะกระดูกอ่อน หากเกิดในผู้ใหญ่เกิดภาวะกระดูกพรุนค่ะ สรุปนะคะ น้ำมันตับปลามีประโยชน์ต่อร่างกายในการให้วิตามิน A และวิตามิน D แต่วิตามิน A และ D เนี้ยก็ไม่ได้มีแต่ในน้ำมันตับปลาเท่านั้น วิตามิน A นะคะยังมีมากในเนื้อสัตว์ผักต่างๆค่ะ เช่นผักบุ้ง ตำลึง แครอท ส่วนวิตามินดีนะคะ ก็ยังมีมากในตับแล้วก็ไข่แดง และนอกจากนี้นะคะ ร่างกายยังสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้นะคะ ทางผิวหนัง โดยการได้รับแสงแดดอ่อนๆค่ะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น แสงแดดอ่อนๆนะคะ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยสร้างวิตามินดีออกมาได้จากผิวหนังค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ในการรับประทานน้ำมันตับปลานะคะ เนื่องจากในน้ำมันตับปลาเนี่ยให้วิตามิน A และวิตามิน D ซึ่งวิตามินทั้งสองนี้นะคะ ละลายในไขมัน วิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ จะสะสมในร่างกายค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราบริโภคน้ำมันตับปลามากเกินไป ก็จะเกิดการสะสมหรือว่าตกค้างของวิตามิน A และวิตามิน D ในร่างกายนะคะ และมีคำถามนะคะที่เกี่ยวกับน้ำมันตับปลานะคะ ที่น่าสนใจค่ะ น้ำมันตับปลาผลิตจากตับของปลา ซึ่งในตับเนี่ยมีคอเลสเตอรอลในปริมาณที่สูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการบริโภคน้ำมันตับปลาที่มากเกินไป ก็จะอาจจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นได้นะคะ ควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม และที่สำคัญหากเป็นผู้ป่วยที่มีระดับคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้ว การที่จะรับประทานน้ำมันตับปลาเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะ หากป่วยมีโรคประจำตัว และได้รับยาบางประเภทอยู่นะคะ และถ้าในยานั้นมีวิตามิน A หรือว่ามีวิตามิน D อยู่ด้วย การรับประทานน้ำมันตับปลาเสริมควรอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของวิตามิน A และ D มากเกินไปในร่างกายค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ คลิปที่ให้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพแบบนี้กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะ ในช่องของแม่จ๋าจะมีคลิปดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย น้ำมันตับปลาต่างจากน้ำมันปลาอย่างไร น้ำมันตับปลากับน้ำมันปลาใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ น้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยมันตัวเดียวกันหรือเปล่า เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะ น้ำมันปลากับน้ำมันตับปลา มันคือตัวเดียวกันหรือเปล่า